ทุกคนด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Dread Teacher หรือเปล่าวะ ไม่รู้แต่เกมนะที่รู้ๆคือมันถูกลบออกจาก Play Store ไปแล้วนะ ซึ่งคือกูไปโหลด APK มานั่นแหละเออถูกละ โอเคนะวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเลยปึ๊บ โหมด Ghost แล้วกัน มันก็อาจจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะเพราะว่ามัน คือ จะเรียกว่าไงอ่ะคือกู ไปโหลดจาก APK มาไงมันก็เลยเป็นแบบนี้ this เออช่างแม่ง โอ้โห คือเกมนี้เล่นเมื่อล่าสุดก็ปีไหนก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้ละ แม่งนานจะจัด เกมดีแต่ดันลบออกจาก Play Store เออมันแปลกว่ะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไหนลองปิดหน่อยสิ มันจะมีอะไรขึ้น โอเค โอ้โหอาหารแม่งดำปีเลยเว้ยถ้าหากจะหมักหมมมาหลายปี เฮ้ยอันนี้มีขวานไม่มีค้อน ค้อนหยิบค้อนมาก่อน หยิบค้อนมาก่อน ต้องทำอะไรได้สักอย่างแหละค้อนอะ ค้อนต้องทำอันนี้คืออะไร นี่ไงมันมีประโยชน์ตรงนี้ นี่ เฮ้ย ได้กุญแจว่ะ เดี๋ยวนะ เราจะใช้กุญแจออกได้เลยไหม ถ้าสมมติจะไม่ได้แก้ปริศนาอะไรเลยอะลองดูดิ ประตูอยู่ไหน อ๋อออกไม่ได้ต้องใช้โค้ด ต้องใช้โค้ดอะโค้ดรหัสอะมาเปิดประตูตรงนี้ก่อนนะโอเค เดี๋ยวเอากุญแจไปเก็บก่อน โอเคนะ อันนี้ต้องใช้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสำรวจแถวๆนี้กันดีกว่านะ มันต้องมีหางสักอย่างแน่ๆเลย เฮ้ยกูเจอมึงบ่อยจังเลยวะเฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไงโอ้โหทะลุขึ้นมาได้เลย เฮ้ยมีบัตรว่ะคุณผู้ชม นี่หยิบมาเลย เอาจะลงไม่ได้ ตรงนี้ลงได้ไหมไม่ได้ แล้วลงไงอ่ะ โอ้โหโคตรมืดเลย อ๋อลงอันนี้ลงไงวะโอ้โห เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เราต้องเอานี้มาแก้ตรงนี้หรือเปล่าวะ เอ้ยเอ้าใช่เฉยเลย โอ้โหเรื่องแสงมาเชียว ทีนี้ผมก็จะไปเอากุญแจที่ผมเก็บไว้นะเก็บไว้ในห้องแหละ ห้องนี้เออนี่ไงโอ้โหตั้งโดมาเลย คือเกม เดี๋ยว อุ้ย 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 อะไรเนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรนี่ อ๋อ นี่ไง สู่อิสรภาพ คุณหนีออกมาจากโรงเรียนได้แล้ว ถ้าจะให้พูดถึงเกมนี้มันก็ดีนะ แต่มันก็ง่ายดีนะสำหรับฉากจบอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นโหมด normal เนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย